พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter 16.
มาทำชูครีมลูกโตๆกันนะครับ สูตรนี้มากับไส้มัทฉะครีมชีสแล้วเราก็จะตกแต่งด้านบนด้วยเกรซมัทฉะรสกลมกล่อมอีกทีครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนประกอบของแป้งก่อนนะครับ แป้งชูนะครับมีน้ำสะอาด น้ำตาลทราย เกลือ และเนยครับนำส่วนประกอบทั้งหมดนะครับไปตั้งไฟครับ เนยต้องละลายดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือแป้งสาลีที่พลล่อนแล้วนะครับ ใส่ลงไปทั้งหมดพร้อมๆกันเลย คนครับผม คนเสร็จแล้วนะครับ เรานำกลับไปตั้งไฟอ่อนๆนะครับ อีกเล็กน้อยครับ คนให้แป้งแห้งลงนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้วนะครับ เราลองดูที่ก้นหม้อนะครับ ที่ก้นหม้อจะมีลักษณะเป็นฟิล์มบางๆ เรานำออกมาจากความร้อนนะครับ คนเล็กน้อย คนให้ความร้อนลดลงก่อนที่เราจะใส่ไข่นะครับ ไข่ไก่นะครับตีให้เข้ากันครับ ลองดูนะครับ ส่วนผสมเนี่ยครับ ถ้าควันยังขึ้นมาแบบเยอะๆนะครับ คนต่อก่อนครับ แปลว่าร้อนเกินไป ร้อนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราใส่ไข่ลงไปไข่จะสุกเลยทันทีนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนผสมเนี่ยก่อนที่เราใส่ไข่เขาจะมีลักษณะดูเหมือนเป็นมันบดนะครับ ความร้อนลดลงแล้วนะครับ แต่พลจะค่อยๆปรับอุณหภูมิโดยใส่ไข่ลงไปแค่นิดเดียวก่อนครับ อย่าเพิ่งเยอะนะครับ ในจำนวนนิดเดียวเนี่ยครับเขาทำให้อุณหภูมิเนี่ยค่อยๆลดลง พอลดลงแล้วนะครับ เราค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดครับ ลองดูนะครับ ส่วนประกอบของเราก่อนหน้านี้ที่มีลักษณะคล้ายๆกับมันบดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราคนเห็นไหมครับ เขาจะมีลักษณะที่ลื่นไหลได้ดีขึ้น เวลาที่เราตักขึ้นมานะครับ เขาจะทิ้งลงมาเป็นเหมือนสามเหลี่ยมที่ตีลังกาใช้ได้แล้วครับ ชูครีมสูตรนี้เราทำลูกใหญ่นิดนึงนะครับ ใช้สกู๊ปที่ตักเบอร์ 20 นะครับ สูตรนี้นะครับ อบที่ 190 องศา 18 นาที ให้ชูครีมเนี่ยพองตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นนะครับ ลดอุณหภูมิลงมาที่ 170 ต่ออีก 15 นาที เพื่อให้ข้างในแห้งดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ชูครีมลูกโตๆแบบนี้ ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากจะปรับไซส์นะครับ ก็สามารถปรับลงได้นะครับ แล้วก็ลดเวลาในการอบครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งชูครีมของเราบนตะแกรงนะครับ ให้เย็นลง เรามาเตรียมไส้อร่อยๆกันได้เลยครับ ตัวไส้ของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นรสมัทฉะครีมชีส ส่วนประกอบของเรานะครับ มีแค่ 3 อย่างง่ายๆ วันนี้พลใช้เป็นทิวลิปมัทฉะอีซี่เกรซตัวนี้นะครับ ซึ่งให้รสชาติของมัทฉะให้ความหวานให้สีที่สวยนะครับ ข้างในจะมาในห่อแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อการใช้ที่สะดวกนะครับพลก็เลยตัดแล้วก็ออกมาใส่ขวดไว้ สีสันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สีสวยมากทีเดียว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตีนะครับ ตีครีมชีสให้นุ่มดีก่อนครับ ครีมชีสของเรานุ่มดีแล้วนะครับทิวลิปมัทฉะ Easy Glaze นะครับ180 กรัมครับตีแค่เบาๆนะครับให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วหยุดเลยนะครับหลังจากนั้นพลก็จะเปลี่ยนหัวตีนะครับเป็นหัวตีตะกร้อตีวิปครีมให้ขึ้นฟูนำมาตะล่อมให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตัวไส้ของเรานะครับมัทฉะครีมชีสเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวพลนำใส่ในถุงบีบนะครับเราจะเจาะรูนะครับของตัวแป้งชูด้านบนนะครับให้เป็นรูเล็กๆครับแล้วเราบีบไส้เข้าไปครับแต่ละชิ้นนะครับเราจะสอดไส้อยู่ที่ประมาณ 75-80 กรัมครับ สุดท้ายนะครับ Easy Glaze ตัวเดิมเลยครับมัทฉะอันนี้นะครับหน้าที่หลักของเขาก็คือเป็นเกรสนะครับแล้วค่อยๆให้เขาดิฟลงมานะครับ เคาะเบาๆนะครับให้ตัวเกรสเคลือบแป้งชูครับ นอกจากตัวแป้งชูนะครับที่เราจะต้องใส่ใจกับเขานิดหนึ่งนะครับที่เหลือตัวไส้ง่ายมาก3ส่วนประกอบนะครับแล้วก็จบด้วย Easy Glaze ก็สวยเลยและได้รสชาติที่อร่อยด้วยเดี๋ยวเรามาลองหั่นโชว์กันนะครับว่าด้านในของเราเนี่ยจะเนื้อแน่นสวยงามขนาดไหนครับ creamy creamy นะครับแน่นๆเต็มๆและนี่ก็คือชูครีมมัทฉะลองทำกันดูครับ